สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกวันนี้เราก็มาดูวิธีการ ดับลูกแบดนะครับ ก็คืออันนี้เราจะเรียนรู้การ ลงสีแบบไล่โทนนะครับ โดยการ ใช้การวาดลูกแบดนี่เป็นแบบ เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องหาโครงร่างของมันก่อนนะครับ เพราะว่าตัวโครงร่างของของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าขนที่ถูกตัดนะครับ ให้เป็นแฉกของตัว ลูกแบดนะครับ ขนขนขนนกนะฮะ เราก็จะใช้ Bezier Tool นะครับ ผมจะ ดับขึ้นมาหนึ่งอันนะ ก็คือเป็น ตัวขนนกนะครับ อันนี้เราก็กะกะกะเอานะครับ แล้วก็มีจบนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เราเราเปลี่ยนเป็นเส้นโค้งนะครับ เราก็ดาบออกไป ส่วนด้านบนนี้เขาจะเป็นตรงๆอยู่แล้ว อืมโอเคนะครับ เมื่อเราได้ตัวโครงร่างเขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลงสีแต่เราขอดาบเป็นแกนกลางอีกตัวหนึ่งนะครับ อืม แกนกลางเราก็อาจจะแบบว่าทำให้มันสนิทหน่อยโดยให้มันเข้ามุมนะ ก็เป็นแกนกลางของขนนกนั่นเอง คือลักษณะที่เราทำก็คือว่าถ้าเราไปอิงจากตัวที่เป็นรูปถ่ายจริงๆเนี่ย เราก็จะได้ขนาดที่ที่ถูกต้องนะครับ แล้วรูปทรงที่ที่เหมือนจริงนะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็มาจะมาอยู่ตรงที่การที่เรา ทำการลงสีละว่าเราจะลงสีได้ ได้เหมือนไหมนะครับ ก็คือเหมือนแบบลักษณะเป็นการ ไล่โทนสีนะครับ เดี๋ยวจะปรับให้แกนกลางก่อน จะต้องมีการโค้งนิดนึง โอเคนะครับ เมื่อเราได้ตัว ตัวใบขนนกแล้ว เราก็นำมา ทำการลงสีนะครับ ผมจะลงสีอันดับแรกจะลงเป็นสีขาวก่อน แล้วแกนนี่ลงเป็นสีดำไอ้เป็นสีออกเทาๆนะครับ เอามาใส่อย่างนี้เราจะได้มองเห็นได้ง่ายพอดีพื้นเป็นสีขาวจะดูลำบากนิดนึง ทีนี้เราก็มีการไล่โทนสีจากข้างบนมาหาข้างล่างนะครับ ก็คือการลงสองสีลงบนวัตถุชิ้นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันฉากๆนี้จะได้เข้าใจง่าย ต้องจับสองอันด้วยนะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำการไล่โทนสี โดยใช้เครื่องมือ Interactive Fill Tool นะครับ มันจะเป็นเครื่องมือที่ เราลากปุ๊บมันจะกลายเป็นสองสี ก็คือมีตำแหน่งบนและตำแหน่งล่าง ตำแหน่งบนเราก็ลงสีออกเทาๆหน่อย อ่า อาจจะ ให้เทาให้เทาแบบว่า จางๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงข้างล่างนี่เราลงเป็นสีขาว เวลาลงสีแบบไล่โทนอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีวิธีการแบบว่า ลง ได้หลายวิธีก็คืออาจจะลากมาแล้วมาวางไว้ที่ที่ตรง ส่วนที่รับสีนะครับ อ่าแล้วเราก็สามารถจะปรับเปลี่ยนได้ นี่นะครับ ตรงนี้ผมก็ลงเป็นสีออกเทาๆ แล้วส่วนตรงนี้ผมลงเป็นสีขาว แค่นี้ครับเราก็ได้ขนนกมา มาใช้แล้ว เพราะว่าจะ ทำให้เขาดูนี่เหมือน คล้ายๆกับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวแกนของมัน นำเส้นอะไรออกนะครับ จะได้ ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันก็เราอาจจะใช้วิธีแบบว่าประกบไปที่ตัวตัวแบบเลยก็ได้นะเพื่อที่จะให้เขาอะ เหมือนจริงนะครับ ดูวิธีการซ้อนของเขาด้วยนะครับ ดูวิธีการซ้อนขนด้วยนะครับ ก็คือให้ให้เขาขอซ้อนไปเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องตามที่ ของจริงเป็นยังไงนะครับ แล้วส่วนตรง จะเห็นว่าตรงนี้ผมจะใช้อันเดียวกันหมดเลย ส่วนในตรงปลายๆนี่ทำไงก็ ก็คือแค่เอาตัวที่เป็น เป็นตัวเนี้ย ใช่ไหมครับ เราก็จับให้เขาตรงซะก่อน อืมแล้วก็บี้ลงไปดื้อๆอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นขนเล็กที่อยู่ข้างๆ อืม นี่ก็เรียกว่าเป็นการไล่โทนแบบ ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเราก็จะได้สีวัตถุที่ที่ดูแบบว่าคล้ายๆกับขนนกของ ลูกแบดจริงๆนะครับ ส่วนไอ้ตรงที่เป็น ส่วนของหัวนะครับ ก็คือ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ เป็นเป็นเส้นโค้งใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะวาดให้ดูนะ เป็น ลักษณะเป็นเหมือนกับวงกลมวงใหญ่ๆ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีแดงจะได้เห็นชัดครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกมันจะเป็นวงกลมวงใหญ่ซึ่งเป็นเป็นแถบยึดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ มันจะพอดี เราก็ convert to curve นะครับแล้วก็เพิ่มจุดไปตำแหน่งที่ที่ปลายสุดของมันพอดีทั้งสองอัน นะครับแล้วก็จับจับสองโหนดไว้ทำการแยกโหนดออกจากกันนะครับแล้วตามด้วย arrange แล้วก็ break พอเบรกแล้วเราก็ยกเส้นออกเราก็จะได้เส้นนี้นะครับ เราก็อาจจะต้องมาเปลี่ยน ดัดแปลงเขาอีกนิดนึงนะครับในในส่วนของ ของของเส้นให้มันดูโค้งกว่านี้นะครับ ก็อาจจะเริ่มต้นจาก เปลี่ยนให้มันเป็นมุมโค้งก่อน หัวมันจะลักษณะเป็นโค้งมนนะครับแล้วเราก็ มาแต่งเพิ่ม แต่จริงๆต้องต้องยึดยึดหลักของมันเลยนะครับ อาจจะดูให้มันพอดีพอดีกัน อย่างนี้นะครับเราก็จะได้แต่จริงๆแล้วต้องควรจะยึด ยึดเส้นเพราะว่ามันมันโค้งไปตามไปตามของจริงนะครับ ส่วนในตรงที่เป็น เป็นส่วนพลาสติกเป็นสติกเกอร์ที่ที่แปะขอบตัวนี้นะครับ เราก็หาหาวงกลมไปก่อน โดยเราไปอิงจากของจริงก็ได้นะครับก็คือไปไปไล่จากของจริง มันก็จะเป็นส่วนของวงกลมนะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกจับแล้วทำโค้งนะมันจะเป็นส่วนของวงกลมพอดีพอดีเป๊ะของมันเลย อาจจะตรงนี้อาจจะเล็กนิดนึง เพราะเหมือนกับว่ามันคอดคอดเข้ามานะครับ อืมพอได้อย่างนี้เราก็ดาบเส้นนะครับ ปิดปิดแนว อืมปิดแนวไว้ เดี๋ยวตรงนี้อย่าให้มันมันมาขวางแล้วเราก็ หยอดด้วย Smart Fill Tool แค่นี้เราก็จะได้หัวมาแล้วนะครับ ส่วนในตรงกลางนี่ที่จะเป็นลูกลูกเหมือนลูกบอลบอลกลมๆนี่เราก็ต้องแบบ ลองดูก่อน นับเส้นกลมเลยนะครับ กลมดิกเลยนะครับแล้วก็ นำเส้นเนี่ยมา อาจจะมีดัดดัดโค้งนิดนึง เมื่อได้ตรงนี้เราก็หยอดด้วย Smart Fill Tool นะครับ อันนี้ล้นแสดงว่ามันเส้นมันไม่ปิด ต้องเอาเข้ามาอีก เส้นมันให้มันเส้นมันปิดนะครับ เมื่อปิดแล้วจะหยอดด้วย Smart Fill Tool มันจะหยอดได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ปิด คือจริงๆอ่ะเส้นปิดมันเป็นเป็นเรื่องของเส้นแกนกลาง ถ้ามองงี้เราจะมองไม่ออกให้เราเปิดมุมมองแบบ wireframe เห็นเห็นเลยนะครับว่ามันไม่ปิด เมื่อเมื่อปิด อุดรอยรั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็หยอดด้วย Smart Fill Tool เราก็จะได้ลบส่งส่วนหัวนะจับสามารถไว้แล้วก็เชื่อม แต่ตรงนี้มันจะเสียนิดนึงว่า เพราะว่ามันเหมือนกับว่า node มันเสียเราต้องต้องพยายามอย่าให้มันมีการซ้อนของ node ก่อนจากการก่อนจะทำการเชื่อมกันนะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปแล้วนะ ทีนี้ผมก็มาเช็คดูนิดนึง เปิดมุมมองแบบ wireframe แล้วก็เช็คเช็คเช็คนิดนึงว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในขณะที่ตัวที่เราทำการ เชื่อมเข้าไปแล้ว มันเกิด ฝั่งบนนี้ไม่มีปัญหาแสดงว่าถูกต้อง แต่ส่วนล่างนี่มันมีปัญหานิดนึง เราต้องมาแก้ไขส่วนล่าง การเชื่อมนี่ต้องดูดีๆ อย่าให้มีมีเส้นมา มาขวางนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้เอาไว้ก่อนนะ แล้วค่อยมาเช็คมาเช็คตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะอาจจะไม่ใส่ไม่ใส่ ทั้งสอง สองคนเลยใส่ fill ไม่ใส่ outline นะครับ เราตรวจดูว่ามันมีห่างเห็นไหมครับ มันห่างนิดนึงนิดเดียวเอง เราก็ทำการเชื่อมเข้าไป ให้มันกินเข้าไปบริเวณสีเหลือง กินเนื้อเข้าไป อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นวิธีแก้ไข กินเข้าไปยิ่งเยอะยิ่งดีอ่ะมันพอมันกิน กินเนื้อเข้าไปเวลาเราเชื่อมมันจะเชื่อมแล้วมันจะสนิทเป็นชิ้นเดียวกัน เรียบร้อยนะครับเราก็อาจจะมาซ่อม node นิดนึง ในส่วนของที่ node ซ้อนนะครับ แต่ต้องไม่ให้รูปทรงมันเสียด้วยนะครับ เมื่อเราได้ตัว ตัวสีขาวของหัวลูกแบตแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาหัวลูกแบตเนี่ยไปใส่ ทีนี้หัวลูกแบตเราจะมีการแบบว่าไล่โทนสีด้วยนะครับ ส่วนในตัวนี้ที่ที่เป็นสติกเกอร์แปะขอบนี่เราก็ต้องมีการ ไล่สีด้วยเหมือนกัน ผมก็จะมาทำการไล่สีให้ดูนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราอยากจะได้เป็นแบบ สีแดงใช่ไหมครับ เพื่อนสมาชิกก็กดด้วย Smart Fill Tool เอ้ยกดด้วย Interactive Fill Tool ก่อนนะครับ แล้วก็ ลงตรงนี้เป็นสีแดง ลงข้างบนเป็นสีแดง แล้วทีนี้เราจะยัดตัวข้างเข้าไปนี่เราจะใช้สีชมพูยัดเข้าไปดูนะครับ วิธีทำก็คือลากนะครับ ลากลากมาแล้วมาปล่อยตรงเส้นมันจะเป็น ขึ้นมาเป็นวงของเขานะครับ เราอาจจะใช้วิธีเปลี่ยนก็คือจับมันไว้แล้วก็มากดสีแดงค้างไว้ แล้วมันจะได้โทนสีเยอะแยะเลย แล้วก็มาเลือกโทนสีอ่อน นี่นะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบว่า เป็นอันเดียวกันนะครับ มันก็จะทำให้เรา ดูแล้วมันกลายเป็นเหมือนกับตัวจริง อาจจะต้องเปลี่ยนสี แล้วก็เพิ่มความสว่างก็ได้ อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้แนวขึ้นมา ทีนี้ไอ้ลูกกลมๆเนี่ยมันมีส่วนที่มันเป็นแบบ ในส่วน ส่วนที่เป็นท่อด้วยก็คือเป็นขนาดเท่ากัน ในขณะเดียวกันตัวมันเองก็ ก็เป็นลูกวงกลมด้วยนะครับ เวลาที่เราไล่โทนนี่มันจะดูไม่เหมือนผมจะไล่ให้ดู เห็นไหมครับ มันจะดูไม่ค่อยเหมือน เพราะว่ามัน มันเหมือนกับมันแยกกันเราจะเปรียบเทียบให้ดู เราก็ใช้วิธีเบนเอานะครับ ก็คือ จับอันนี้ย่อเล็กนะครับ บวกขึ้นมาเป็นอีกวัตถุหนึ่ง เราลงสีขาวนะครับ ตรงนี้เราลงสีออก ออกเทาๆหน่อยนะครับอ่าแล้วก็ทำการ เบนสองตัวนี้เข้าหากัน แต่เนื่องจากว่ามันจะต้องเป็น เป็นเหมือนกับ เป็นวัตถุที่มีเส้นเท่ากันนะครับ คือมีโหนดเท่ากันมันถึงจะ เบนสีได้ตรงนะครับ ไม่ไม่เบี้ยวนะครับ เราก็ลงเป็น เพิ่มจำนวน step เพิ่มจำนวน step จนกระทั่งเขามองไม่เห็นเลยนะครับว่า ว่ามันมีวัตถุซ้อนอยู่ ตรงนี้นะครับ เราก็จะแต่งให้มันให้มันดูกลมขึ้นอะไรเงี้ย โดยมาแต่งที่ตัวนี้นะครับ อย่างนี้มัน node เยอะนะ ถ้าเราถ้าเราลบ node ออกไปปุ๊บบางทีเส้นมันจะเบี้ยวออก เบี้ยวออกจากกันนะครับ เนี่ยแล้วก็มีการวิ่ง วิ่งเส้นของ node ที่มันผิดพลาดนะครับ จะทำให้ให้ให้เส้นมันสีมันเบี้ยวนะครับ เราก็ใช้วิธีแบบว่าแต่ง node แรกให้มันเรียบร้อยก่อน ก็คือเส้นที่เรียบร้อยก็คือมี node จำนวนเท่าที่ต้องการ ไม่ใช่ว่ามี node แบบ ขึ้นมาโดยส่วนนั้นไม่ได้ใช้นะครับ เรา select ดูก็ได้ ก็จะบอกเลยว่าเป็นสี่ node นะครับ ตอนนี้โอเคแล้ว เราก็มาหด หดเข้านะครับ แล้วก็วางไว้ตำแหน่ง แล้วก็ทำการ เบน เพิ่ม step นี่ครับ เราก็ได้จำนวนไอตัวหัวมันนะครับ ที่เป็นลูกนี่ เดี๋ยวจะเปิดตัวนี้ให้ดูเป็นมุมมอง เห็นไหมครับ มันจะมีผมจะลงเส้นให้ดู อ่า มันจะมีเป็นแบบตัวมันกับตัวนี้ ซึ่งตรงนี้เราเราจะจับทำให้มันโค้งๆมากขึ้น แล้วก็เพื่อให้ให้เขาโชว์สีให้ให้เด่นชัด อย่างเช่นตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดง เห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบว่าค่อยๆไล่สเต็ปนะครับ ทำให้ดูนุ่มนวล สีมันจะดูนุ่มนวล แล้วก็ทิศทางของการไล่มันก็จะมีรูปทรงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย อืมครับ มองไกลอาจจะไม่รู้อาจจะดูไม่ออก แต่ว่างานจริงเขาเป็นอย่างนั้น เพื่อนสมาชิกก็ลองไปโหลดแล้วไปแกะดูนะครับ แล้วเดี๋ยวมีปัญหาคำถามอะไรก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้นะครับ การไล่โทนก็อย่างว่านะครับ จะผมจะทบทวนให้ดูก็คือ ใช้ Interactive Fill Tool ลากนะครับ เดี๋ยวล็อกก่อนลาก ผมว่าอะไรใหม่ดีกว่า Interactive Fill Tool ทำการลากมันจะได้สองสีใช่ไหมครับ เราสามารถกำหนดสเต็ปได้ว่าให้สีมันห่างหรือใกล้ มันก็จะดูเด่นชัดขึ้น ถ้าไกลกันมันก็จะมีการไล่โทนเพิ่มขึ้นนะครับ ในขณะที่ต้องการเพิ่มสีเข้าไปให้เรากด ที่ พาเลตสีค้างไว้แล้วยกเข้าไปวางนะครับ ยก วางกะให้พอดีกับเส้นนะครับ วางเข้าไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเป็นเหมือนกับว่าเป็นแนวออกมา ขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็เรียกว่าจะสามารถจะตกแต่งให้เขามีสี ที่มีการไล่โทนได้ ตามที่เราต้องการนะครับ อยากเพิ่มเข้าไปอีกก็ หยอดเข้าไปได้นะครับ จะทำเป็นสีรุ้งก็ได้นะครับ ม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงทำเป็นสีรุ้งเลยก็ได้ เราก็ยังปรับทิศทางของการหมุนนะครับ แล้วก็ให้มันแบบว่าอาจจะชิด สีชิดสีเช็คสีข้ามไปอีกแนวหนึ่ง อย่างนี้ได้หมดนะครับ ก็ลองทำดูมันก็จะเป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ ลองทำกันดูแล้วติดขัดตรงไหนก็เพื่อนสมาชิกก็พิมพ์มาสอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับการไล่โทนสีขอบคุณมากครับ